วันนี้มีรถมาแนะนำนะคะวันคันนี้เป็นตัว revo สองจุดสี่ ตัว High นะคะ prerunner นะคะ รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ สเปคนี้มีหลายคันนะคะ แต่วันนี้หยิบมาหนึ่งคันไมล์น้อยมากนะคะ ดูเลขทะเบียนไว้นะคะ คันนี้ เก้าสี่เก้าศูนย์ นะคะ อ่า มาดูรอบคันกันก่อนนะคะสำหรับคันนี้นะคะ คันนี้เป็นสีดำนะคะ แล้วก็ สภาพโดยรวมถือว่าสวยนะคะ ด้านหลังมีเซ็นเซอร์มาให้แล้วนะคะ ด้วยความที่เขาเป็นตัว High เนาะ นี่เซ็นเซอร์สี่จุดเลย คันนี้รถสวยเลยค่ะพี่ๆ เดี๋ยวพาไปดูภายในกันก่อน ภายในคันนี้เป็นเบาะหนังให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เบาะหนังยังสภาพดีสภาพสวยนะคะ แล้วก็มีแอร์หลังให้ด้วยนะคะ นี่ด้วยความตัว High เนาะท็อปแล้วเนาะ เป็นเกียร์ออโต้หน้าจอเป็นสัมผัสนะคะ อ่าพวงมาลัย multifunction ครบนะคะ นี่คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน เท่านั้นนะคะ ไมล์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ที่เราไม่มีกอไมล์เนาะ ดูภายนอกภายในมาแล้วมาดูห้องเครื่องกันดีกว่านะคะ ให้ดูน็อตฝากระโปรงของคันนี้นะคะ นี่คันนี้ฝากระโปรงเคยมีถอดนะคะ นี่แจ้งตามตรงเลย แต่ว่าข้างเนี่ยไม่เคยโดนเห็นไหมยังเป็นน็อตเดิมสีเดิมอยู่นะคะ อ่า แจ้งตามตรงเลยนะคะ นี่คันนี้ข้างไม่โดนนะ เพจยังชัดๆอยู่เลยนี่ของแท้เลย อ่า อาจมีถอดฝากระโปรงอาจไปทำสีฝากระโปรงมาบ้างนะคะ ปกติเนาะ คันนี้นะคะ สองจุดสี่ High prerunner ทะเบียน เก้าสี่เก้าศูนย์ คันนี้นะคะ เลขไมล์อยู่ที่ เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน เนาะ ราคาขายอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะคะ รถมีไม่เยอะแล้วนะคะ ใครสนใจรีบทักทักมาจับมาจองกันได้นะคะ